สวัสดีครับ วันนี้พบกับ คู่เชลซีพบกับ เซาแธมป์ตัน เป็นคู่ที่2นะครับในวันที่ 17 คู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรง นะครับเป็นนักเตะเชลซีนะครับ ชุดล่าสุด เบนชีเวล สุดยอดมากเลยฟอร์มนัดที่แล้ว เซาแธมป์ตันครับมาในรูปแบบ 4-2-2-2 กองหน้าเป็นแดนนี่อิง เอาแล้วครับเกมเริ่ม 2 ทีมนี้พบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เชลซีเป็นฝ่ายชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แล้วก็ แพ้ให้กับเอเวอร์ตัน 1 นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันวันที่ 26 เดือน 12 ปี 2562 นะครับ เซาแธมป์ตัน บุกมาชนะเชลซี 2-0 เดี๋ยวรอดูกันครับว่าวันที่ 17 ผลจะออกมายังไง ไม่ต้องรอดูถึงวันที่ 17 ครับดูถึงวันนี้ครับ แล้วครับจอร์จินโญ่ ไม่จ่าย ฮัตสันโอดอย ชิวเวลไม่ทัน อาร์สตอง เบนเนเล็ก เดนนี่อิง เอาละครับอดัมครับ ไม่ได้ครับเกิร์สซูมา ได้บอล เทียโกซิลวา โกโลกองเต้เปิดติดครับเดนนี่อิง แต่ว่าไม่ทันครับบอลออกข้างไปก่อน เชลซีได้บอล อัฟฟิลิคุเอต้าโหชื่อนี่เรียกยากเหลือเกิน แต่เป็นกัปตันที่ดีครับ แทมมี่ ตักมาให้ อัฟฟิลิคุเอต้าออก เรียบร้อย โรมิโอ ดิเชนโก ออกไปแล้วครับ ทีโบไวเนอร์ได้ทุ่ม อาชีพกันสวย ใครที่ยังไม่ได้จัด ทีมแฟนตาซีนะ รอดูคู่นี้ก่อนก็ได้อาจจะ มีตัวที่ เพื่อนๆเลือกไว้อยู่แล้ว เอามาจัดลงก็ได้ครับเชลซีน่าจะกินเต็มครับ สัปดาห์นี้ เบนชิบู เดซูมา โกโลกองเต้ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับผ่านไปจะถึงครึ่งแรกแล้ว ชิเวล การมาของชิวิลนี่ทำให้อลองโซ่ได้อยู่ข้างสนามเลยตอนนี้ มาถึงก็เป็นพระเอกเลย หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกัน1เสมอกัน0-0นะแต่ว่าเชลซี ลูกเกมดีกว่า ครองบอล 63% นะครับ ไปชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับผม พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยครับ ดิเชนโก ไคฮาแวร์ต ฮัสซันโอดอยฮาแวร์ตก็เริ่ม เข้าระบบทีมได้แล้วนะครับ แต่ทีโบเวเนอร์ต้องให้โอกาสเขาสักหน่อย กำลังช่วงปรับตัว ฮัสซันโอดอย แทมมี่ แทมมี่ยังไงแทมมี่ แทมมี่ เสีย แมคคาร์ตี้ แต่นี่อีก ไม่ได้บอล เลย เจมส์บอดเขา อ๋อครับเชลซีได้บุกแล้ว จอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่ทีนึง ชีเวลคอร์สไหม คอร์สไหม แทมมี่ยังหันหลังอยู่เลย เอาละครับ เซา อัพสตองครับ ไปแล้วเซาแธมป์ตันคอร์สไหม คอร์สแต่ว่าไม่มีใครซับเอ้า เก็บส้มหล่นไม่ได้อดัม จังหวะนี้คอร์สเข้ามาแม่ทซูมามงติดจอร์จินโญ่ แต่ว่าอดัมก็ ล้นไปหน่อย เมนดี้ เมนดี้ยังไม่ได้เซฟบอลเลยนะ น่าจัดเป็นประตูสัปดาห์นี้ น่าจะไม่เสียประตู ชิเวล ขึ้นเกมมาทีก็น่ากลัวกันนะชิเวล เอา โรเมโอ เอา อาร์มสตรองรีบไปหน่อยไม่ทันได้มองเพื่อนเลย ใคร เอาครับภูริสิทธิ์ แทมมี่ โอ้โหจังหวะนี้จบได้สวยครับแต่แม็กคาร์ที่สวยกว่า ยังบินทันอยู่ครับ ภูริสิทธิ์ลงมา เกือบทำให้แอสซิสต์ได้เลย แต่ติดที่คนนี้ครับ แม็กคาร์ที่ เป็นลูกคอร์เนอร์ครับเชลซี เปิดเข้ามา ฮาคิมซีเยก ล่าสุดบินมาซ้อม ที่เชลซีนะครับ เรียกความฟิต หลังจาก ได้รับการบาดเจ็บไปหลายสัปดาห์ มาคอสอลองโซ่เข้ามาแล้วครับเชลซี ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับทดเวลา3นาที อดัมพลิก อาร์มสตรอง ยังทำอะไรกันไม่ได้ โอ้โหคู่นี้ทำอะไรกันไม่ได้ครับ เสมอกัน0-0ดูต่อเวลาเลยนะครับเอาต่อเวลาสักหน่อย แต่ลูกเกมเชลซี มีโอกาส มากกว่าครองบอลเหนือกว่า ต่อเวลา ไคฮาวเวิร์ด ไม่ผ่านอัมสตรองครับ วอลเกอร์ปีเตอร์ เบเนดิก เบอร์นาร์ดเบอร์ทานครับ แดนนี่อิง ไคฮาวเวิร์ด ไคฮาวเวิร์ดอีกครั้งหนึ่ง จ่ายไปที่ มาร์กอสอลองโซ กลับมาไคฮาวเวิร์ด ไปที่มาร์กอสอลองโซอีกทีหนึ่ง ยังไง เอาครับ จอร์จินโญ่ มาร์กอสอลองโซคริสเตียนพูลิซิชส่งไหมไม่ส่งใช้คลิปซีเยกโอ้โหจังหวะส่องไม่ส่อง แทมมี่เกือบไปครับเกือบได้สับ หมดเวลาครับต่อเวลาครึ่งแรก คริสเตียนพูลิซิชไคฮาวเวิร์ด ทิมมา แทงไหมไม่ถึงครับ ออกก่อน มา ส่ง โอลิวิเย่ชิลู ลงมาแทนแทมมี่อับราฮัม ฮาคิมซิเยก ไคฮาวเวิร์ด อัฟริเคต้า เชิญเรียกโคตรยากเลย เอาอัฟริเคต้า กองเต้ ไคฮาวเวิร์ดจอร์จินโญ่หมดแรงแล้ว จอร์จินโญ่หมดแรงแล้ว มาคอลังโซมาจอร์จินโญ่พูลิซิชพูลิซิช เคาะกันสวยเคาะกันสวยไคฮาวเวิร์ด คิกซีเยก จบครับผมทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกัน0-0โอเคครับขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับ เกมระหว่างเชลซี พบเซาแธมป์ตัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม